ครับ สวัสดีครับ วันนี้ตำลาว สาธุ สาธุ จ่ายงานครับ พนักงานเพิ่นมาพร้อมหน้าพร้อมตาครับ มื้อนี้มี 8 นะครับนี่ รูด 8 ได้เงินโลด ตำลาวรูด 8 ได้เงินนะ เนาะ รูด 8 ไหนครับ ตำลาวครับ นี่แม่นมากเลย คนท้องนี่ โอ้ย ให้แม่นขนาดเลย จะให้ตัวเทียละตัว แม่น ให้หวยแม่นนะครับนี่ ตำลาวนี่ให้ตัวเดียวนี่เป๊ะเป๊ะ มันเฮ็ดงานอยู่ เดี๋ยวนะครับ เก็บเงิน เก็บเงิน โอ้ย สวัสดีครับ ซุมลูกหลานแม่ย่าโมนำโชคครับ วันนี้มาขอโชคขอลาภ โชคลาภว่าวันนี้ตำลาวเด้อตายายเด้อ ตำลาววันที่ 5 กันยา 2568 อ่ะ พี่น้อง ปู่ย่าตายาย สาธุ สาธุ ให้โชคให้หมานเด้อตายายเด้อ ให้โชค ให้โชคให้หมาน รถเมล์ครับ รถเมล์ โอ้ รถเมล์ แม่บ้าน ขอบคุณครับ แม่บ้านเพิ่นให้ลำไยครับ พนักงานเพิ่น พนักงานครับ ต้องกินข้าวกินน้ำ วันนี้ตำลาว เด่น 0 เด่น 8 วันนี้เด่น 0 เด่น 8 นะครับ ตำลาวอ่ะ วันนี้ตำลาวมีเด่น 0 เด่น 8 พนักงาน เนี่ย ถูกมานะครับพี่น้องมาเลย แต่เบิ่งบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งตัวเลขด้วยครับ เอ้ร้านค้าวันนี้กับข้าวแซ่บ พนักงานร้านโค พนักงาน อุ้ยขนมขนมก็เขากำน้ำร้านพนักงานแม่ค้า
แล้วนะข้าวหมูกะปิ
โชคมาวันนี้มีตำลาวนะครับพี่น้องแม่ค้าโอ้คนเต็มร้านนะครับพี่น้อง ขาฮะ มันทอดอย่างบ่รู้จัก พนักงานอุ้ย ตัวอะไรอ่ะ
สู้แล้วเลย
ไม่ใช่กระรอกเลย
มันเหมือนกระรอกเรานั่นแหละแต่มันไม่ใช่
นะ เข้าท่า ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับหมี ตัวหมีน้อยเมื่อกี้ ตัวหมีน้อยครับ เนี่ยฮะ วันนี้มีตำลาวครับตำลาว วันนี้มีตำลาว
ครับผม
ครับ
ขอโทษขอโทษนะ
นั่น
คือครั้งหนึ่งนะให้อภัยนะไม่เกลียดอะไรแล้วเดี๋ยวซึ่งคนอื่นนะบอก
ครั้งนี้เลย
โอ้ย
โมโหนะ
สนใจเราก่อนแล้วเราไปของรางวัลเยอะเลยนะ
สวัสดีครับส่งดูหลานแม่ยมนน้ำโชคครับ จุดธูปเสียงไทยขอโชคขอลาภ ขอตำเล่า วันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2568 ตำเล่าเด้อสาธุสาธุ โอ้คุณยา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพประสิทธิ์ทองคำแล้วยกยกุ โสมิ องค์เทวาเสียงไหลลงลง ดุลบันดาลสุขขอโชคขอลาภขอให้ได้โชคได้ลาภ เสียงไทยขอโชคขอลาภ จุดถูกจังโลกก็เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเด้อตำเล่า วันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2568 สาธุเด้อ โชคมันหมานเด้อ สาธุสาธุ ส่องน้อยๆครับซุ่มลูกหลานแม่ยมนำโชค สาธุสาธุเด้อ คุณยาคุณตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเทพ คุณบิดรมารดา ของที่ว่าสิทธิ์ทั้งหลายทั้งเพื่อคนและโลก ปู่น้องยาตายาย องค์เทวดาฝ่าดินทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลองค์พระมหากษัตริย์ทุกองค์ องค์ปัจจุบันที่ล่วงลับไปแล้ว บันดาลทุกข์ จงบันดาล สุข จงบันดาลสุข ขอโชคขอลาภ 5 กันยา 2568เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอโชคๆ หมานๆ เด้อ สาธุพี่น้องเด้อ สาธุไปนำกัน ตำลาวครับ <coughs> ตำลาวครับ มื้อนี้ล่ะ ของมื้อนี้นะครับเนาะ อันนี้แตกซ้ำ 641 นะพี่น้องเนาะ 641 941 ตัดเลนเอา โชคหมานๆ เด้อ สาธุเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับเด้อ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมารับชมก็ได้ ให้อยู่ดีมีสุข ให้มีโชคมีลาภ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างทุกอย่าง ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนร่ำรวยถูกหวยทุกคนนะครับ ให้โชคให้หมาน เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเด้อ เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคครับ มักกะจัด บ่มักกะเบิ่งซื่อๆ นะครับเนาะ 641 นะพี่น้องนะ โชคหมานๆ เด้อ ตำลาว ตำลาว ตำลาวที่ 5 กันยา ตำไทยบ่ครับ ตำลาวครับ สาธุ โชคหมานเด้อครับเด้อ